อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด เป็นคำพื้นๆที่ใช้เตือนสติได้ดีตลอดกาล ในวันที่เราอ่อนแอเราจะคิดไม่ออกหรอกว่าเราจะเข้มแข็งขึ้นมาได้ยังไง แต่ถ้าวันใดที่เราเข้มแข็งขึ้นมา เราจะสงสัยว่าที่ผ่านมาเราอ่อนแอขนาดนั้นได้อย่างไร ไม่มีหมอหรือยาตัวไหนจะรักษาใจที่อ่อนแอได้ แต่มีสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราเข้มแข็งได้ คือสติของเราเอง ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามวันเวลา อยู่ที่ว่าจะช้าหรือเร็วเท่านั้น สิ่งที่ทำให้เราทุกข์คือสิ่งที่ทำให้เราเคยสุข เพียงแต่เราไม่ยอมรับความเปลี่ยนแปลงเท่านั้นเอง สิ่งใดที่เกิดขึ้นกับชีวิตเรา สิ่งนั้นดีที่สุดสำหรับเราเสมอ อย่าเดินหนี อย่าขัดขืน แต่จงยอมรับมัน แล้วตามชีวิตไปด้วยความเข้าใจและมีสติ ความทุกข์ไม่ว่ามันจะสาหัสขนาดไหน ขอเพียงเราอดทนไว้ อีกเดี๋ยวมันก็จะผ่านไป ความสุขไม่ว่าจะมากมายเพียงใด ต่อให้เราพยายามฉุดดึงมันยังไง มันก็จะผ่านไปเช่นกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น สองสิ่งที่จะทำให้เราผ่านทุกอย่างไปได้ คือสติและอดทน การมีสติและการคิดบวกนั้น สามารถทำให้เรามีความสุขได้ แม้กำลังประสบทุกข์ การขาดสติและการคิดลบนั้น มีแต่ทุกข์ทั้งๆที่กำลังพบสุข คนที่ขาดสติทำอะไรโดยไม่ยั้งคิด มีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อน ชีวิตพังพินาศมีให้เราเห็นอยู่ทุกวัน ความถูกใจกับความถูกต้องบางครั้งก็ไม่ใช่เรื่องเดียวกัน ถ้าไม่มีสติความถูกใจก็มักจะมาเป็นใหญ่ ถ้ามีสติชีวิตก็เป็นไปในทางที่ถูกต้องมากขึ้น เมื่อเรามีสติอยู่จะไม่มีใครได้รับความเจ็บปวดจากการกระทำของเรา สติเป็นเรื่องของส่วนรวมไม่ใช่แค่ประโยชน์ส่วนตัว ชีวิตคนเราจะดีจะชั่วจะประสบความสำเร็จหรือความล้มเหลว จะสุขจะทุกข์ สติคือหัวใจ